เป็นอันว่าเสียงในที่ประชุมเรียกร้องให้ทูลเสด็จพระผู้มีพระภาคเข้าสู่กบิลพัส เจ้าชายอานนท์ท้อพระทัยเหลือเกิน ทูลอาสาไปรับเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยตนเอง แต่พระเจ้าสุทโธทนะทรงห้ามเสีย เจ้าชายเทวทัต คั่งแค้นพระทัยยิ่งนัก ตั้งแต่เป็นพระราชกุมารน้อยๆด้วยกันมา ไม่เคยมีชัยชนะเจ้าชายสิทธัตถะเลย เวลานั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จจากอุรุเวลาเสนานิคม ตำบลที่ตรัสรู้ไปสู่อิสิปตนะมฤคทายะ เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ แล้วโปรดพระยสะและชฎิลสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวาร แล้วเสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์ เพื่อโปรดพระเจ้าพิมพิสารตามปฏิญญาณ ที่ได้ทรงให้ไว้ เมื่อเสด็จผ่านมาทางราชคฤห์สมัยเมื่อแสวงหาโมกขธรรม ได้รับ วัดเวฬุวันสวนไม้ไผ่ เป็นอารามสงฆ์แห่งแรกในพระพุทธศาสนาแล้ว ข่าวกระชอนทั่วไปทั้งพระนครราชคฤห์และเมืองใกล้เคียงทรงได้อัครสาวกซ้ายขวา คือพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร และพระมหาโมคคลานะเป็นกำลังสำคัญ ในเวลาเย็นชาวนครราชคฤห์ มีมือถือดอกไม้ธูปเทียน และน้ำปานะมีน้ำอ้อยเป็นต้น ไปสู่อารามเวฬุวันเพื่อฟังพระธรรมเทศนา และถวายน้ำปานะแก่พระภิกษุสงฆ์ พระเจ้าสุทโธทนะทรงส่งทูตมาเชิญพระผู้มีพระภาคเพื่อเสด็จกลับพระนคร แต่ปรากฏว่าทูตเก้าคณะแรกไปถึงแล้วได้ฟังพระธรรมเทศนาเลื่อมใสศรัทธาขอบรรพชาอุปสมบท และมิได้ทูลเสด็จพระพุทธองค์ ต่อมาถึงทูตคณะที่สิบ ซึ่งมีกาลุทายีมหาอมาตย์เป็นหัวหน้าไปถึงวัดเวรุวัน ขอบรรพชาอุปสมบท ต่อพระผู้มีพระภาคแล้วจึงทูลอาราธนาพระพุทธองค์ตามพระดำรัสของพระพุทธบิดา พระผู้มีพระภาคมีพระอรหันต์ขีณาสพจำนวนประมาณสองหมื่นเป็นบริวาร เสด็จจากกรุงราชคฤห์สู่นครกบิลพัสวันละโยชน์วันละโยชน์รวมหกสิบวัน ในระหว่างทางได้ประทานพระธรรมเทศนาโปรดประชาชนให้ดำรงอยู่ในคุณวิเศษต่างๆตามอุปนิสัย จนกระทั่งถึงนครกบิลพัส พระพุทธบิดาเตรียมรับเสด็จพระพุทธองค์ โดยสร้างวัดนิโคธารามถวายเป็นพุทธนิวาส การเสด็จมาของพระพุทธองค์ครั้งนี้เป็นที่ชื่นชมโสมนัสของพระประยุรญาติยิ่งนัก เพราะเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วที่พระองค์จากไป โดยพระญาติมิได้เห็นเลยแม้แต่เงาของพระองค์ วันรุ่งขึ้นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกบิณฑบาต ผ่านมาทางปราสาทของพระบิดา พระเจ้าสุทโธทนะทอดพระเนตรเห็นแล้วรีบเสด็จลงไป จับชายจีวรของพระองค์แล้วกล่าวว่า สิทธัตถะ ทำไมเจ้าจึงทำอย่างนี้ ตระกูลของเจ้าเป็นคนขอทานหรือ ศากยวงศ์ไม่เคยทำเลย เจ้าทำให้วงของพ่อเสีย บ้านของเจ้าก็มี ทำไมจึงไม่ไปรับอาหารที่บ้าน เที่ยวเดินขอทานชาวบ้านอยู่พ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พ่อเป็นจอมคนในแผ่นดินเป็นกษัตริย์ ลูกมาทำตนเป็นขอทาน มหาบพิตร เสียงนุ่มนวลกังวานจากพระโอษฐ์พระผู้มีพระภาค บัดนี้อาตมาภาพมิใช่ศากยวงศ์แล้ว อาตมาภาพเป็นอริยวงศ์ เป็นพุทธวงศ์ พระพุทธเจ้าในอดีตทุกๆพระองค์ทรงกระทำอย่างนี้ทั้งนั้น อาตมาภาพทำเพื่อรักษาวงศ์ของอาตมาภาพ มิให้สูญหาย สำหรับบ้านอาตมาภาพก็ไม่มี อาตมาภาพเป็นอนาคาริกมุนี ผู้ไม่มีเรือน ช่างเถิดสิทธัตถะ เจ้าจะเป็นวงอะไร จะมีเรือนหรือไม่มีเรือนพ่อไม่เข้าใจ แต่เจ้าเป็นลูกของพ่อ เจ้าจากไปเจ็ดปีเศษ พ่อคิดถึงเจ้าสุดประมาณ พิมพาหรือก็คร่ำครวญถึงแต่เจ้า ราหุลเล่ามีบิดาเหมือนไม่มี เวลานี้เจ้าจะต้องไปบ้านไปพบลูกพบชายาและพระญาติที่แก่เฒ่า ว่าแล้วพระเจ้าสุทโธทนะก็นำเสด็จพระพุทธองค์ไปสู่พระราชวัง ถวายขาธนียโภชนียาหารอันประณีตสมควรแก่กษัตริย์ พระผู้มีพระภาคแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระบิดาจนได้สำเร็จเป็นพระสกทาคามี และพระนางมหาประชาบดีโคตมีพระนานางได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วเสด็จกลับสู่นิโคธาราม ขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ณนิโคธาราม กรุงกบิลพัสดุ์นั้น มีเจ้าชายในศากยวงศ์หลายพระองค์ได้เสด็จออกบรรพชา เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ ตามทางแห่งพระพุทธองค์ พระโลกนาถสำราญพระอริยบทอยู่ณนิโคธารามตามพระอัธยาศัยพอสมควรแล้ว ทรงละกบิลพัสดุ์ไว้เบื้องหลัง เสด็จสู่แคว้นมลละ สำราญพระอริยบทอยู่ณอนุปปิยัมพวัน เมื่อพระศาสดาจากไปแล้ว เจ้าสักยะทั้งหลายวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เจ้าชายเป็นอันมากได้ออกบวชตามพระศาสดา ยังเหลือแต่เจ้าชายอานนท์เจ้าชายอนุรุทธเจ้าชายมหานามะ และเจ้าชายภัททิยะเป็นต้น มิได้ออกบวชตาม ความจริงเจ้าชายเหล่านี้ พระญาติได้ถวายให้เป็นเพื่อนเล่น เป็นบริวารของพระสิทธัตถะในวันขนานพระนาม เจ้าชายเหล่านี้คงไม่ใช่พระญาติของพระพุทธองค์กระมัง จึงเฉยอยู่มิได้ออกบวชตาม เจ้าชายมหานามะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ได้ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังนี้รู้สึกละอายพระทัย จึงปรึกษากับพระอนุชาคือเจ้าชายอนุรุทธ ว่าเราสองคนพี่น้องควรจะออกบวชเสียคนหนึ่ง ในที่สุดตกลงกันว่าให้พระอนุชาออกบวช แต่พระมารดาไม่ทรงอนุญาต ลูกรัก พระนางตรัส เจ้าจะบวชได้อย่างไรการบวชไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าต้องเสวยวันละครั้งต้องเสด็จด้วยพระบาทเปล่า ต้องบรรทมอย่างง่ายๆปราศจากฟูกหมอนอันอ่อนนุ่ม ใช้ไม้เป็นเขนยต้องอยู่ตามโคนไม้หรือท้องถ้ำ เมื่อต้องการของร้อนก็ได้ของเย็น เมื่อต้องการของเย็นก็ได้ของร้อน ด้วยเหตุนี้แม่จึงไม่ต้องการให้เจ้าบวช ข้าแต่พระมารดา เจ้าชายอนุรุทธทูล หม่อมฉันทราบว่าการบวชเป็นความลำบากและไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย แต่เมื่อพระญาติหลายองค์ซึ่งเคยมีความสุขสบายอย่างหม่อมฉันนี่แหละ ยังสามารถบวชได้ ทำไมหม่อมฉันจะบวชบ้างไม่ได้ อีกประการหนึ่งพูดถึงความสะดวกสบาย พระศาสดาเคยสะดวกสบายกว่าหม่อมฉันมากนัก พระองค์ยังสามารถอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน ทำไมหม่อมฉันจะอยู่ไม่ได้ น่าจะมีความสุขอะไรสักอย่างหนึ่งมาทดแทนความสะดวกสบายที่เสียไป และเป็นความสุขที่ดีกว่าประณีตกว่า หม่อมฉันคิดว่าหม่อมฉันทนได้ ลูกรัก ถึงแม้เจ้าจะทนอยู่ในเพศบรรพชิตได้ แต่แม่ทนไม่ได้ แม่ไม่เคยเห็นลูกลำบาก และแม่ไม่ต้องการให้ลูกลำบาก ลูกเป็นที่รักสุดหัวใจของแม่ แม่ไม่อยากจะอยู่ห่างลูกแม้เพียงวันเดียว จะกล่าวใหญ่ถึงจะยอมให้ลูกไปบวช ซึ่งจะต้องอยู่ห่างแม่เป็นแรมปี อันหนึ่งเล่าแม่ไม่เห็นว่าจำเป็นอย่างไรที่จะต้องบวช ถ้าลูกต้องการจะทำความดีเป็นอยู่อย่างคฤหัสถ์ก็ทำได้ และก็ดูเหมือนจะทำได้สะดวกกว่าด้วยซ้ำไป อย่าบวชเลยลูกหลัก เชื่อแม่เถอะ ว่าแล้วพระนางก็เอาพระหัตถ์ลูบเส้นพระเกศาเจ้าชายด้วยความกรุณา ข้าแต่พระมารดา พูดถึงความลำบาก ยังมีคนเป็นอันมากในโลกนี้ลำบากกว่าเรา หรืออย่างน้อยก็ลำบากกว่าบรรพชิต พูดถึงเรื่องการต้องจากกันระหว่างแม่กับลูก ยังมีการจากกันอีกอย่างหนึ่งซึ่งร้ายแรงยิ่งกว่าการจากไปบวช นั่นคือการต้องจากเพราะความตายมาถึงเข้า และทุกคนจะต้องตาย หลีกไม่พ้น ถูกแล้วที่มารดาบอกว่าการทำความดีนั้นอยู่ที่ไหนก็ทำได้ แต่การบวชอาจจะทำความดีได้มากกว่าเพราะมีโอกาสมากกว่า ถ้าเปรียบด้วยภาชนะสำหรับรองรับน้ำ ภาชนะใหญ่ย่อมรองรับน้ำได้มากกว่าภาชนะเล็ก และภาชนะที่สะอาดย่อมไม่ทำให้น้ำสกปรก เพราะฉะนั้นลูกจึงเห็นว่าการบวชเป็นภาชนะใหญ่ที่สะอาดเหมาะสำหรับรองรับน้ำคือความดี ลูกรู้ได้อย่างไรในเมื่อลูกยังไม่ได้บวช ความคิดอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้ พระนางมีเสียงแข็งขึ้นเล็กน้อย ลูกยังไม่รู้แต่ลูกอยากจะลอง เอาอย่างนี้ดีไหม คือถ้าเจ้าชายภัททิยะพระสหายของเจ้าบวชแม่ก็อนุญาตให้เจ้าบวชได้ พระนางเข้าพระทัยว่าอย่างไรเสียเจ้าชายภัททิยะคงไม่บวชแน่ เจ้าชายอนุรุทธดีพระทัยมาก ที่พระราชมารดาดำรัส คำนี้พระองค์รีบเสด็จไปหาพระสหายตรัสว่า ภัททิยะข้าพเจ้าปรารถนาจะบวชตามเสด็จพระศาสดา แต่การบวชของข้าพเจ้าเนื่องอยู่ด้วยท่าน คือพระราชมารดาตรัสว่าถ้าท่านบวชจึงจะอนุญาตให้ข้าพเจ้าบวช สหายเจ้าชายภัททิยะตรัสตอบ ข้าพเจ้าก็คิดจะบวชอยู่เหมือนกัน ได้ยินคนเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน แล้วรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจ พระศาสดายังบวชอยู่ได้ทำไมเราจะบวชไม่ได้ เจ้าชายอนุรุตดีพระทัยเป็นที่สุด เมื่อทูลพระมารดาแล้วทั้งสองสหายก็ได้ชักชวนเจ้าชายอีกสี่พระองค์ คือเจ้าชายอานนท์เจ้าชายพระคุเจ้าชายกิมพิละ และเจ้าชายเทวทัตเป็นหกองค์ เสด็จออกจากพระนครกบิลพัส มุ่งสู่อนุปิยัมพวันแคว้นมัลละ เมื่อเสด็จถึงพรมแดนระหว่างแคว้นสักกะและแคว้นมัลละ พระราชกุมารทั้งหกก็รับสั่งให้นายอุบาลีภูสามาลา ซึ่งตามเสด็จมาส่งกลับไปสู่นครกบิลพัส พร้อมด้วยเปลื้องพระภูษาซึ่งมีราคามาก มอบให้อุบาลีนำกลับไป ในขณะที่หกพระราชกุมารและนายอุบาลีภูสามาลาจะแยกกันนั้น ราวปานประหนึ่งว่าจะถึงซึ่งอาการร้องไห้ มหาปฐพีมีอาการสะท้านสะเทือนเหมือนจะแยกออกจากกัน อุบาลีจำใจจากพระราชกุมารกลับมาทางเดิมได้หน่อยหนึ่งจึงคิดว่าการที่จะนำเครื่องประดับอันมีค่าซึ่งเจ้าของสละแล้วโดยปราศจากความใยดี ไปขายเลี้ยงชีพตามคำของพระราชกุมารนั้น ปานประหนึ่งผู้กลืนน้ำลายซึ่งเจ้าของถมแล้วจะประโยชน์อะไรที่จะทำอย่างนั้น เกิดสังเวชสลดจิต จึงเอาเครื่องประดับเหล่านั้นแขวนไว้กับกิ่งไม้แห่งหนึ่ง แล้ววิ่งกลับไปแจ้งความประสงค์กับพระราชกุมารว่า ข้าแต่เจ้านาย ข้าพเจ้าขอตามเสด็จไปด้วย เพื่อจะได้รับใช้พระองค์ต่อไป พระราชกุมารทั้งหก ทรงปรึกษากันอยู่ครู่หนึ่ง จึงยินยอมให้อุบาลีตามเสด็จด้วย พระราชกุมารทั้งหกพระองค์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลขอบรรพชาอุปสมบทแล้วทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ทั้งหลายมีทิฏฐิมานะมาก เมื่อบวชพร้อมอุบาลีซึ่งเป็นคนรับใช้มาก่อน ถ้าข้าพเจ้าทั้งหลายบวชก่อนก็จะพึงใช้อำนาจกับเขาอีก เพราะฉะนั้นขอให้พระผู้มีพระภาคให้การอุปสมบทแก่อุบาลีก่อนเถิด เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจักได้อภิวาทลุกรับเขาเมื่ออุปสมบทแล้ว เป็นการทำลายทิฏฐิมานะไปในตัว เพื่อประโยชน์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อบวชแล้วไม่นานพระภัททิยะ พระภคุพระกิมพิละ และพระอนุรุต ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระเทวทัตได้สำเร็จฌานแห่งปุถุชน ส่วนพระอานนท์ซึ่งมีพระเพรัตถศีสะเป็นอุปชายะ และมีพระปุณณมันตานีบุตรเป็นพระอาจารย์ ได้สำเร็จเป็นโสดาบัน หลังจากอุปสมบทแล้วสิบเก้าพรรษา พระอานนท์ได้รับตำแหน่งเป็นพุทธุปถากดังกล่าวแล้วแต่หนหลัง หน้าที่ประจำของพระอานนท์คือ หนึ่ง ถวายน้ำสองชนิด คือทั้งน้ำเย็นและน้ำร้อน สอง ถวายไม้สีฟันสามขนาด สาม นวดพระหัตถ์และพระบาท สี่ นวดพระปฤษฎางค์ ห้า ปัดกวาดพระคันธกุฎีและบริเวณพระคันธกุฎี ในราตรีกาลท่านกำหนดในใจว่า เวลานี้พระผู้มีพระภาคคงจะทรงต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือรับสั่งนั้นรับสั่งนี้แล้วท่านก็เข้าไปเฝ้าเป็นระยะระยะ เมื่อเสร็จกิจแล้วจึงออกมาอยู่ยามหน้าพระคันธกุฎี กล่าวกันว่าท่านถือประทีป ด้ามใหญ่เดินวนเวียนพระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาคถึงคืนละแปดครั้ง อันว่าท่านอานนท์นี้สามารถทำงานที่ได้มอบหมายดียิ่งนัก เมื่อได้รับมอบหมายสิ่งใดจากพระพุทธองค์แล้ว ท่านทำไม่เคยบกพร่อง เช่น ครั้งหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงศรัทธาปรารถนาจะถวายอาหารแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประจำ และทูลอาราธนาพระพุทธองค์ให้เสด็จเข้าวังทุกๆวัน พระจอมมุนีทรงปฏิเสธอย่างระมุนละม่อมว่า มหาบพิตร ธรรมดาว่าพระพุทธเจ้านั้นย่อมเป็นที่ต้องการของคนทั้งหลายเป็นอันมาก ผู้จำนงหวังเพื่อทำบุญกับพระพุทธเจ้ามีเป็นจำนวนมากอยู่ อันหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ควรไปในที่นิมนต์เพียงแห่งเดียว ควรสงเคราะห์แก่คนทั่วไป ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นประมุข นำพระสงฆ์มารับโภชนาหารในนิเวศของข้าพระองค์เป็นประจำเถิด พระเจ้าประเสนทิโกศลทูล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์ นำภิกษุจำนวนมากไปสู่ราชนิเวศเป็นประจำ ในสองสามวันแรกพระเจ้าประเสนทิทรงอังคาสภิกษุด้วยโภชนาหารอันประณีตด้วยพระองค์เอง แต่ระยะหลังๆมาพระองค์ทรงลืมภิกษุทั้งหลายคอยจนสายพระองค์ก็ยังไม่ทรงตื่นบรรทม ภิกษุทั้งหลายจึงกลับไปเสียเป็นส่วนมาก และเมื่อเป็นเช่นนี้บ่อยเข้าภิกษุทั้งหลายก็ไม่มาคงเหลือแต่พระอานนท์องค์เดียวเท่านั้น เป็นธรรมเนียมในพระราชวัง ถ้าพระราชาไม่สั่งใครจะทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นราชบริพารจึงไม่สามารถจัดอาหารถวายพระสงฆ์ได้ วันหนึ่งพระราชาตื่นบรรทมแต่เช้าสั่งจัดอาหารถวายพระเป็นจำนวนร้อย เมื่อถึงเวลาพระองค์เสด็จออกเพื่อถวายพระกริยาหาร ไม่ทอดพระเนตรเห็นพระอื่นเลยนอกจากพระอานนท์ซึ่งอดทนมาทุกวัน พระเจ้าประเสนทิ ทรงพิโรธยิ่งนัก เสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทันทีกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ สาวกของพระองค์ไม่เห็นว่าการนิมนต์ของข้าพระองค์เป็นเรื่องสำคัญเลย ข้าพระองค์นิมนต์พระไว้เป็นจำนวนร้อย แต่มีพระอานนท์องค์เดียวเท่านั้นที่ไปรับอาหารจากพระราชวัง ข้าวของจัดไว้เสียหายหมด พระมหาบพิตร พระสงฆ์คงจะไม่คุ้นเคยกับราชตระกูลกระมัง จึงกระทำอย่างนั้น มหาบพิตร สำหรับอานนท์นั้นเป็นบัณฑิต เป็นผู้เข้าใจเหตุการณ์และมีความอดทนอย่างเยี่ยม เป็นบุคคลที่หาได้ยาก อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศล มีพระประสงค์ให้ พระนางมัลลิกาอัครมเหสี และพระนางวสภคติยาราชเทวี ศึกษาธรรม พระพุทธองค์ทรงมอบหมายให้พระอานนท์เป็นผู้ถวายความรู้ พระนางวสภคติยา พระทายาทของพระผู้มีพระภาคเรียนโดยไม่เคารพ คือศึกษาอย่างขัดไม่ได้ ส่วนพระนางมัลลิกาทรงตั้งพระทัยศึกษาด้วยดี พระอานนท์นำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลพระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อานนท์วาจาสุภาษิตย่อมไม่มีประโยชน์แก่ผู้ไม่ทำตาม เหมือนดอกไม้ที่มีสีสวยสันฐานดีแต่หากลิ่นมิได้ แต่วาจาสุภาษิต จะมีประโยชน์อย่างมากแก่ผู้ทำตาม เหมือนดอกไม้ซึ่งมีสีสวยมีสันฐานงาม และมีกลิ่นหอม อานนท์เอ๋ย ธรรมที่เรากล่าวดีแล้วนั้นย่อมไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มากแก่ผู้ไม่ทำตามโดยเคารพ ไม่สาธยายโดยเคารพ และไม่แสดงโดยเคารพ แต่จะมีผลมากมีอานิสงส์ไพศาลแก่ผู้ซึ่งกระทำโดยในตรงกันข้าม มีการฟังโดยเคารพเป็นต้น พูดถึงความจงรักภักดีและความเคารพรักในพระผู้มีพระภาค พระอานนท์มีอยู่อย่างสุดพรรณนา ยอมสละแม้แต่ชีวิตของท่านเพื่อพระพุทธองค์ได้ อย่างเช่นครั้งหนึ่ง พระเทวทัตร่วมกับพระเจ้าอชาตศัตรู วางแผนสังหารพระจอมมุนี โดยการปล่อยช้างนาราคีรี ซึ่งกำลังตกมัน และมอมเหล้าเสียสิบหกหม้อ ช้างนาราคีรียิ่งคะนองมากขึ้น วันนั้นเวลาเช้า พระพุทธองค์มีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ เข้าสู่นครราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ในขณะที่พระองค์กำลังรับอาหารจากสตรีผู้หนึ่งอยู่นั้น เสียงแปลนแปลนของช้างนาราคีรี ดังขึ้น ประชาชนที่คอยดักถวายอาหารแด่พระผู้มีพระภาคแตกกระจายวิ่งเอาตัวรอด ทิ้งภาชนะอาหารเกลื่อนกลาด พระพุทธองค์เหลียวมามอง ซึ่งช้างใหญ่กำลังวิ่งมาด้วยอาการสงบ พระอานนท์พุทธอนุชาเดินล้ำมายืนเบื้องหน้าของพระผู้มีพระภาค ด้วยคิดจะป้องกันชีวิตของพระศาสดาด้วยชีวิตของท่านเอง หลีกไปเถิดอานนท์อย่าป้องกันเราเลย พระศาสดาตรัสอย่างปกติ พระองค์ผู้เจริญ พระอานนท์ทูล ชีวิตของพระองค์มีค่ายิ่งนัก พระองค์อยู่เพื่อเป็นประโยชน์แก่โลกเป็นดวงประทีปของโลก เป็นที่พึ่งของโลก ประดุจโพและไทรเป็นที่พึ่งของหมู่นก เหมือนน้ำเป็นที่พึ่งของหมู่ปลา และป่าเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์จตุบททวิบาท พระองค์อย่าเสี่ยงกับอันตรายครั้งนี้เลย ชีวิตของข้าพระองค์มีค่าน้อย ขอให้ข้าพระองค์ได้สละสิ่งซึ่งมีค่าน้อย เพื่อรักษาสิ่งซึ่งมีค่ามาก เหมือนสละกระเบื้องเพื่อรักษาไว้ซึ่งแก้วมณีเถิดพระเจ้าข้า